สวัสดีครับ วันนี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับระบบบล็อกเชนกันนะครับ ที่ EP ที่แล้วเนี่ยเราเคยได้พูดคุยไว้ว่า Bitcoin หรือว่า Cryptocurrency ต่างๆเนี่ยใช้เทคโนโลยีระบบอะไรในการสร้างพวกมันขึ้นมานะครับ เดี๋ยววันนี้ยังคงให้ ChatGPT เนี่ย AI ผู้รอบรู้มาเป็นผู้ให้คำตอบนะครับ ถ้ามีส่วนไหนตกหล่นหรือว่ายังไง เดี๋ยวผมจะมาเสริมเพิ่มเติมให้อีกทีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยววันนี้เรามาเล่าเรื่องเกี่ยวกับบล็อกเชนกันนะครับ
ได้เลยค่ะ คุณเจมีข้อสงสัยอะไรบ้างคะ
บล็อกเชนเนี่ยคืออะไรครับ ระบบนี้เกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ
บล็อกเชนคือเทคโนโลยีที่ใช้บันทึกข้อมูลแบบกระจายศูนย์ ซึ่งข้อมูลจะถูกเก็บในบล็อก และเชื่อมต่อกันเป็นห่วงโซ่ เริ่มมีการพัฒนาในปี 2008 โดยซาโตชิ นากาโมโตะ ซึ่งเป็นบุคคลนิรนามที่สร้างบิตคอยน์ขึ้น มาพร้อมกับระบบบล็อกเชนค่ะ
อือฮึแต่เท่าที่ผมเข้าใจแล้วก็เท่าที่ผมรู้คือว่าความคิดของการกระจายศูนย์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ปี 1990 แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แนวคิดเรื่องการกระจายศูนย์มีมาตั้งแต่ปี 1990 แล้ว โดยถูกนำมาใช้ในระบบคอมพิวเตอร์และเครือข่ายต่างๆ แต่บล็อกเชนเป็นการนำแนวคิดนี้มาใช้กับการบันทึกข้อมูลธุรกรรมในรูปแบบใหม่ที่ปลอดภัยและเชื่อถือได้มากขึ้นค่ะ
แล้วหลักการทำงานของบล็อกเชนเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
หลักการทำงานของบล็อกเชนคือข้อมูลจะถูกบันทึกในรูปบล็อก แต่ละบล็อกจะมีข้อมูลของธุรกรรม และบล็อกใหม่จะถูกเชื่อมต่อกับบล็อกก่อนหน้า ข้อมูลในบล็อกจะถูกเข้ารหัส และต้องได้รับการยืนยันจากเครือข่าย ทำให้ปลอดภัยและแก้ไขยากค่ะ
แล้วประเภทของบล็อกเชนเนี่ยปัจจุบันมีกี่ประเภทครับ
ปัจจุบันบล็อกเชนมีสองประเภทหลักค่ะ คือ Public Blockchain ที่ทุกคนสามารถเข้าถึงและร่วมยืนยันธุรกรรมได้ กับ Private Blockchain ที่จำกัดการเข้าถึงและใช้ในองค์กรหรือกลุ่มเฉพาะค่ะ
แล้วข้อดีแล้วก็ข้อเสียของบล็อกเชนเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ข้อดีของบล็อกเชนคือความปลอดภัย ข้อมูลไม่สามารถแก้ไขได้ง่าย และความโปร่งใส ข้อเสียคือการทำธุรกรรมอาจช้า และใช้พลังงานสูง นอกจากนี้การพัฒนาและการนำไปใช้ยังมีข้อจำกัดในบางกรณีค่ะ
อืม ความปลอดภัยของมันล่ะครับเมื่อกี้พูดถึงว่าคุณบอกว่ามันปลอดภัยเนี่ยมันปลอดภัยยังไงครับช่วยอธิบายให้เข้าใจง่ายๆหน่อยได้ไหมครับ
ความปลอดภัยของบล็อกเชนเกิดจากการที่ข้อมูลถูกบันทึกในรูปแบบของบล็อกที่เชื่อมต่อกัน และข้อมูลในแต่ละบล็อกจะถูกเข้ารหัส เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูลใดๆ จะต้องได้รับการยืนยันจากเครือข่ายทั้งหมด ทำให้การแก้ไขข้อมูลยากและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
นั่นก็แปลว่าการที่จะถูกโจรกรรมไม่ว่าโดยแฮกเกอร์หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านโปรแกรมเนี่ยก็ไม่สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การโจรกรรมนั้นทำได้ยากมาก เพราะต้องควบคุมเครือข่ายส่วนใหญ่ถึงจะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้ ซึ่งเป็นไปได้ยากและใช้ทรัพยากรมหาศาลค่ะ
อืมแล้วปัจจุบันนะครับว่า blockchain เนี่ยในภาคธุรกิจเนี่ยปัจจุบันทั่วโลกนะครับว่ามีการใช้ นำมาใช้ในภาคธุรกิจอะไรหรือยังครับ
ในปี 2024 เทคโนโลยี blockchain ได้รับความสนใจมากขึ้นในหลายอุตสาหกรรม โดยเฉพาะในภาคการเงินและการธนาคาร องค์กรต่างๆ เริ่มนำ blockchain มาใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัยและความโปร่งใสในการทำธุรกรรม นอกจากนี้การพัฒนาระบบนิเวศ blockchain ในประเทศไทย เช่น Bitkub Chain ยังช่วยเสริมสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ และดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศค่ะ
อืมเมื่อกี้คุณพูดถึงระบบการเงินแล้ว blockchain เนี่ยมาใช้ในระบบการเงินยังไงบ้างครับ
blockchain ในระบบการเงินถูกนำมาใช้เพื่อเพิ่มความปลอดภัย และลดต้นทุนในการทำธุรกรรม เช่น การโอนเงินระหว่างประเทศที่รวดเร็ว และมีค่าธรรมเนียมต่ำลง และยังใช้ในการสร้างสินทรัพย์ดิจิทัล เช่น คริปโตเคอเรนซีหรือใช้ใน Smart Contracts ที่ช่วยให้การทำสัญญาเป็นไปโดยอัตโนมัติค่ะ
แล้วคุณคิดว่าอนาคตของ blockchain เนี่ยจะเป็นยังไงครับ
อนาคตของ blockchain น่าจะเติบโตขึ้นเรื่อยๆ โดยจะถูกนำมาใช้ในหลายอุตสาหกรรมมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเงิน สุขภาพ หรือการจัดการโลจิสติกส์ นอกจากนี้การพัฒนาระบบที่รวดเร็วและปลอดภัยมากขึ้น จะทำให้ blockchain เป็นเทคโนโลยีที่สำคัญในยุคดิจิทัลค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมบอกได้เลยนะคะ
บล็อกเชนฟังดูเหมือนเกี่ยวกับด้านไอทีเทคโนโลยี แต่ความเป็นจริงบล็อกเชนคือแนวทางการคิด พูดง่ายๆคือวิธีคิด แนวคิดของบล็อกเชนก็คือกระจายศูนย์ ไม่มีประเทศใด บริษัทใด หรือผู้ใดเป็นศูนย์กลางคอยให้บริการ คอยดูแลและควบคุม แต่คือทุกคนในเครือข่ายช่วยกันดูแล ควบคุมและให้บริการ ซึ่งเป็นแนวคิดที่มาจากพื้นฐานของโลกมนุษย์ ยกตัวอย่างเช่นบล็อกเชนในระบบการเงิน ประเทศไทยมีประชากรประมาณ 66 ล้านคน ถ้าไทยเราใช้ระบบบล็อกเชนในระบบการเงิน การใช้เงินทุกบาททุกสตางค์ของคุณ จะถูกบันทึกลงในระบบบัญชีของทุกคน ว่ามันมาจากใคร วันเวลาไหน แล้วไปที่ใคร วันเวลาใด และข้อมูลต่างๆอีกมากมาย ถูกบันทึกลงในระบบบัญชีของทุกคนอย่างละเอียด เมื่อเป็นเช่นนี้ การจะเกิดความผิดพลาดหรือถูกโจรกรรมมันก็จะยาก เพราะคุณแก้ของคนใดคนหนึ่งไม่ได้ แต่ต้องไปแก้หรือโจรกรรม ระบบบัญชีของคนไทย 66 ล้านคน ซึ่งมันต่างจากระบบที่มีศูนย์กลางมุ่งเป้าโจมตีศูนย์เพียงศูนย์เดียว มันเลยง่ายกว่าแบบกระจายศูนย์ หรือยกตัวอย่างเช่นด้านสื่อ ที่ผ่านมามีช่องทีวีต่างๆ เป็นศูนย์กลางในการให้ข้อมูลและไม่มากนัก เขาพูดอะไรให้ดูอะไร เราก็ได้แค่ตามนั้น แต่ปัจจุบันมีช่องทางต่างๆ มากมาย เช่น YouTube ก็เริ่มจะไปแนวนี้ที่ทุกคนเป็นสื่อได้ แสดงความสามารถตัวเอง และมีทุกคนคอยดูคอยชม ให้คะแนนว่าดีหรือไม่ดี ไม่ใช่ Google เป็นผู้มาดูและตัดสินสิ่งที่คุณทำอยู่นั้น แสดงได้ดีหรือไม่ ยิ่งในอนาคต การพัฒนาของระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ตยิ่งอยู่ยิ่งรวดเร็ว และดีขึ้นไปตามกาลเวลา การกระจายสิ่งต่างๆ ก็จะกระจายไปอย่างรวดเร็ว ความเป็นศูนย์กลางก็จะลดน้อยลงเรื่อยๆ จงไม่มีสิ่งใดเป็นศูนย์กลาง จงเข้าสู่โลกแห่งเมตาเวิร์สหรือโลกเสมือนจริงในอนาคต